บทสาธยาย เรื่อง สสีสกสูตร เศษกรรมของคนล่วงประเวณี ปรากฏเป็นบุรุษจมหลุมคูถะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลักขณะสังยุต เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส ในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอา สสีสกสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรแรกแห่งทุติยวรรคในลักขณะสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง การขึ้นวรรคใหม่นี้นับเป็นการเปิดม่าน สู่ฉากใหม่แห่งวิบากกรรมอันน่าสยดสยอง เป็นการเปลี่ยนจากผลของปาณาติบาต คือการฆ่า การเบียดเบียน วจีกรรม คือการส่อเสียด และความอยุติธรรม มาสู่ผลของกาเมสุมิจฉาจาร คือการประพฤติผิดในกาม อันเป็นอกุศลกรรมบทข้อที่สาม ซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งความเสื่อมทรามทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว และสังคม เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้ในพระไตรปิฎกฉบับไทย คือ กูปนิมุกกสูตร แปลว่า พระสูตรว่าด้วยผู้จมลงในหลุม ส่วนในอรรถกถาเรียกว่า สสีสกสูตร ซึ่งมาจากคำว่า สสีสกะ แปลว่า พร้อมทั้งศีรษะ หรือ มิดศีรษะ ทั้งสองชื่อล้วนชี้ไปที่ภาพอันน่าอุจาดและน่าสังเวชของเปรตตนนี้ คือการจมลงไปในหลุมคูถะ จนมิดศีรษะสำหรับคำสำคัญในเนื้อหาก็คือ ปารธาริโก ซึ่งหมายถึง ผู้ประพฤติผิดในภรรยาของผู้อื่น หรือคนทำชู้ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การแสดงให้เห็นถึงผลกรรม ของการล่วงละเมิดทางเพศ ในเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง และตรงไปตรงมาอย่างที่สุด เป็นการชี้ให้เห็นว่า ความสุขที่เกิดจากการกระทำอันโสมมในที่ลับนั้น ย่อมนำไปสู่การเสวยทุกข์ ด้วยการจมอยู่ในความโสมม อย่างเปิดเผยในปรโลก เรื่องราวในพระสูตรนี้ เกิดขึ้นณพระเวฬุวัน เขตพระนครราชคฤห์ โดยดำเนินเรื่องในลักษณะเดียวกันกับพระสูตรในวรรคแรก คือท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้เห็นนิมิตอันน่าสลดใจ ขณะลงจากภูเขาคิชกูฏ และได้กราบทูลเล่าเรื่องราว ถวายแด่พระผู้มีพระภาคในภายหลังว่า ขอแต่พระท่านผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้ากำลังลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นบุรุษผู้หนึ่ง กำลังจมอยู่ในหลุมคูถะ จนมิดศีรษะ บาลีว่า ปุริสัง กูทะกูเป สีสกานิมุขขัง ข้าพเจ้าจึงเกิดความสังเวชใจว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ สัตว์ผู้มีอัตภาพเห็นป่านนี้ ก็มีอยู่จริง เมื่อได้สดับดังนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงรับรองด้วยพระองค์เอง และได้ทรงเปิดเผยบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ตนนี้ในอดีตชาติเคยเป็นคนทำชู้กับภรรยาของผู้อื่น ปารธาริโก อยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง จากนั้นจึงทรงอธิบายต่อไปในทำนองเดิมว่า เขาได้ชดใช้กรรมในนรกมาเป็นช้านาน และด้วยเศษแห่งวิบากกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ จึงต้องมาเสวยอัตภาพอันน่าสมเพชเช่นนี้ พระอรรถกถาจารย์ได้วิเคราะห์ความเชื่อมโยงระหว่าง กรรมและวิบากของเปรตตนนี้ไว้อย่างคมคายที่สุด ท่านอธิบายว่า การกระทำของบุรุษผู้นี้ คือการล่วงละเมิดในสตรีที่ผู้อื่นหวงแหนคุ้มครอง รักชตะ โกปิตัง และเป็นสตรีที่มีเจ้าของ สัสสามิกะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง และนี่คือหัวใจสำคัญที่สุด อรรถกถาได้ใช้คำที่แฝงในยะอย่างลึกซึ้งว่า เขาผู้นั้นได้ยังจิตให้ยินดีด้วยความสุขในของโสโครก และความสุขในกาม คือมิลหสุขเขนะ กามสุขเขนะ จิตตังระมายิตวา คำว่ามีละหะ โดยปกติแปลว่า อุจจาระ ปัสสาวะ ของโสโครก ในที่นี้ พระอรรถกถาจารย์ ท่านจงใจใช้คำนี้เพื่อประณามว่า ความสุขที่เกิดจากการล่วงประเวณีนั้น โดยเนื้อแท้แล้ว มันคือความสุขที่โสมม ไม่ต่างจากความสุขในการคลุกเคล้าของสกปรก ด้วยเหตุนี้เอง กรรมจึงบันดาลให้เขาต้องไปเกิดในที่ที่จะได้สัมผัสกับของโสโครกจริงๆ เพื่อเสวยทุกข์ กัมมสภาคตา คูถะสัมภสัง ภุสุนโต ดักขมนุษย์ภวิตุง ตัทธะ นิพพัตโต เป็นการเปลี่ยนจากความสุขที่โสมมโดยอุปมา มาสู่ความทุกข์ที่โสมมโดยแท้จริง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง กาเมสุมิจฉาจาร กรรมอันมีกลิ่นเหม็น พระสูตรนี้ได้ตีแผ่ให้เห็นธาตุแท้ของกามฉันทะที่ผิดศีลธรรมว่า ไม่ใช่สิ่งที่สวยงามน่าหลงไหล แต่เป็นสิ่งที่มีกลิ่นเหม็นในทางธรรม เป็นความสกปรกที่ซ่อนอยู่ภายใต้ฉากหน้าของความเสน่หา หลุมคู่ถะที่เปรตตนนี้ต้องจมลงไป คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด ของจิตใจที่เน่าเหม็นของผู้ที่มัวเมาในการผิดลูกผิดเมียผู้อื่น สอง ความสุขจอมปลอมสู่ความทุกข์ที่แท้จริง ความสุขที่ได้จากการล่วงประเวณีนั้น เป็นความสุขที่ฉาบฉวย ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เป็นความสุขจอมปลอมที่เจือปนด้วยความร้อนรุ่ม แต่ผลของมันคือ ความทุกข์ที่แท้จริง ที่ยาวนานและแสนสาหัส การต้องจมอยู่ในหลุมคู่ถะ จนหายใจไม่ออก คือสภาพที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง กับความหฤหรรษ์เพียงชั่วครู่ที่เขาได้เคยลิ้มลอง สาม การล่วงละเมิดสิทธิ์ คือการจองจำตนเอง การล่วงละเมิดภรรยา หรือสามีของผู้อื่น คือการทำลายครอบครัว คือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรี และความไว้วางใจของผู้คน คือการสร้างรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันลบเลือนให้แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การกระทำที่ไร้ซึ่งความเคารพต่อสิทธิ์ของผู้อื่นนี้เอง ได้ย้อนกลับมาจองจำเขาไว้ในคุกที่น่ารังเกียจที่สุด คือหลุมคู่ขะที่เขาไม่สามารถหนีไปไหนได้เลย ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร